ถ้าสาวน่ารักอย่างนี้ผมต้องแซวให้ตัวบิดเลยครับ ยิ้มใหญ่เลยน้องอายตื่นเต้นเหรอ ยิ้มหวานเลยอ่ะแม่วันนี้มาเป็นนายทุนให้ใช่ไหมครับ ซื้อสดให้น้องเลยไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ให้เขาผ่อนเอง
อ๋อผ่อนเองเฮ้ยดีนะ
<laughs> ใช่อ๋อตอนนี้เขาทำงานแล้ว
ให้เขาเรียนรู้ใช่ไหมฮะคุณแม่จะออกเงินดาวก้อนใหญ่เท่าไหร่ครับ
ใช่ เขามีเงินดาวน์อยู่100,000มีงบอยู่100,000
อ๋อเขาใช้เงินดาวตัวเองเหรอโอ้เยี่ยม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 แล้วทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย ทำตัวไม่ถูกแล้วยิ้มอย่างเดียวแซวให้โตบิดเลยอย่างนี้ต้องแซวให้โตบิดถ้าสาวน่ารักอย่างนี้ผมต้องแซวให้โตบิดเลยครับตอบคำถามถูกพี่มีคำถามให้3คำถามถ้าตอบถูกพี่ให้คำถามละหมื่นเลย
โอ้โห
จะดูว่าแฟนคลับตัวจริงเปล่า
<laughs> ไม่จริงไม่จริงส่วนใหญ่ก็ดูคลิปดูเกี่ยวกับรถดูอะไรเงี้ยชอบดูคลิปดูรถอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบดูรถ
ใช่
แล้วคำถามง่ายๆแล้วกันพี่มีลูกกี่คน
โอ้ <laughs> ไม่รู้
ง่ายๆเลย
สองเหรอสองก็ได้เชื่อพ่อก็ได้
<laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> หนูเชื่อพ่อก็ได้
ถูกเอาไป10,000 มาอีกคำถามหนึ่ง
เอ๊ะ โอเค
พ่อพี่ชื่ออะไรอุ้ยถ้าไม่รู้นี่คือแบบไม่ได้ไม่ยอม
โอ้โห หนูหาตัวช่วยได้ไหม
ถ้าไม่รู้คือไม่ยอม
ชื่อนี้เหรอ
ตักติ๊กตักติ๊กตัก
เฮียพงเหรอ
ติ๊กตักติ๊กตักอะไรนะ
ใช่เฮียพง
ถูกต้องครับเอาไปอีก10,000ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ วิ่งไปดูเฮ้ยแย่แล้วว่ะ เฮ้ยวิ่งไปดูจริงซวยแล้วกู ถ้าเขาวิ่งไปดูนี่ผมโดนส่วนลดเต็มแม็กเลยนะแล้วเขาวิ่งกลับมาตอบนี่ซวยเลยอ่ะ ขอเหอะขอให้ดูเลขผิดเถอะ
หนู หนูก็ลุ้นรอ หนูรออยู่นะมา สีเท่าไหร่42
ฮะพี่เอาเลขมาจากไหน42
สี่ <laughs>
โอ้โห
สี่
40 กว่าปีถูกต้องครับเอาส่วนลดไปเลย 30,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
โอ้กินส่วนลดเต็มเลยอ่ะให้ไปครับอยากได้กูดค่ะต้องซื้อกูดมา